การโกหกหลอกลวงแบบใดบ้าง ที่จะทำให้ผิดข้อหาฉ้อโกง เราไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้มีการโกหกหลอกลวงกันนะครับ หลายรูปแบบ แล้วก็การหลอกลวงนั้นก็เป็นเหตุให้ได้ทรัพย์สินไปนะครับ การกระทำที่พูดมานี่ก็เป็นความผิดเรื่องของการฉ้อโกงอยู่แล้วครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกันครับว่าการโกหกหลอกลวงแบบใดบ้างนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปดำเนินคดีกับผู้ที่โกหกหลอกลวงได้นะครับ ในกรณีที่มีคนมาโกหกหลอกลวงเรานะครับ หรือบุคคลอื่นนะครับ โดยเขามาหลอกว่าให้นะครับ ให้เราร่วมลงทุนนะครับ โดยถ้าได้กำไรแล้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งปันกำไรให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำกิจการอย่างที่พูดมาจริงนะครับ กรณีนี้ก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงครับ หรือว่าเขาโกหกเรานะครับ หลอกลวงเราหรือคนอื่นเนี่ยให้ซื้อสินค้านะครับ ซึ่งสินค้าอันเนี้ยเขาไม่เคยขายแต่อย่างใดนะครับ หรือเขาโกหกเราหรือคนอื่นเนี่ยนะครับ หลอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นของแท้นะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นของปลอมอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ครับ ถ้ามีการโกหกหลอกลวงเราหรือคนอื่นเนี่ยนะครับ ให้เล่นแชร์นะครับ โดยจะมีการเมื่อเปย์แชร์ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับเอ่อเงินนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้กลับไปนะครับ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยแชร์วงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีจัดให้มีการเล่นแต่อย่างใดนะครับ กรณีอย่างนี้ก็ถือว่าผิดข้อหาฉ้อโกงอีกเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าหากเป็นการหลอกเราหรือคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ หลอกให้เล่นแชร์เหมือนกันนะครับ พอเล่นแชร์พอถึงกำหนดแล้วเนี่ยปรากฏว่ากำหนดจ่ายเงินนะครับ บอกว่าถูกโกงแชร์ไปแล้วนะครับ แชร์ล่มอย่างนี้นะครับ โดยที่ความจริงเนี่ยไม่ได้ถูกโกงแต่อย่างใดนะครับ กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดเรื่องของการฉ้อโกงเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการโกหกหลอกลวงให้ทำสัญญาต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อใช้เป็นเหตุบังหน้าว่าไม่ใช่เรื่องฉ้อโกงนะครับ เป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งกันแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการหลอกให้ทำสัญญาให้กู้ยืมเงินนะครับ บอกว่าญาติป่วย พ่อแม่ป่วยอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่ได้มีญาติ ไม่ได้มีพี่น้อง ไม่ได้มีพ่อแม่ เพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการโกหกหลอกลวงนะครับ หรือว่าเป็นการบอกว่าหลอกลวงทำสัญญา ว่า เขาเนี่ยนะครับรับจ้างเราก่อสร้าง ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยนะครับ พอเขาทำสัญญากับเราแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาคือการลงมือสร้างบ้านแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเขามีเจตนาที่จะผิด สัญญาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับถ้ามันมีการได้ทรัพย์สิน ของเราหรือบุคคลอื่นไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็ผิดข้อหาฉ้อโกง นะครับคือสรุปว่า ถ้าหลอกเราหรือคนอื่นเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ทรัพย์สินของเราหรือคนอื่นไปเนี่ยจากการหลอกเนี่ยมันก็เป็นข้อหาฉ้อโกงอยู่แล้ว นะครับก็จะมีพฤติการตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างที่ผมพูดไปสักครู่เนี่ยนะครับ เป็นตัวชี้วัดว่าจะผิดข้อหาฉ้อโกงแล้วก็จะดำเนินคดีเขาได้หรือไม่นะครับโดยการฟ้องข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนะครับ เป็นคดีอาญาก็มีโทษจำคุกนะครับแล้วก็เป็นคดีแพ่งไปโดยตัวด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับก็ดูการเรียกทรัพย์ ที่เสียไปเนี่ยคืนนะครับในการดำเนินคดีกับทาง ผู้กระทำความผิดนะครับทั้งนี้เนี่ย ผู้เสียหายก็คือตัวเราเนี่ยอาจจะเลือกดำเนินคดีก็แค่แค่คดีอาญา ต้องการให้เขาติดคุกอย่างเดียวก็ได้ครับหรือว่าจะ ดำเนินคดีก็คือ ขอให้ คืนทรัพย์ที่ได้ไปคืนอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันเป็นคดีแพ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะทำคู่กันเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกก็ได้นะครับก็คือฟ้องทั้งอาญาแล้วก็ฟ้องทั้งแพ่งไปด้วย โดยทั้งนี้นะครับ ก็หาฉ้อโกงเนี่ย ต้องมีการ ฟ้องคดีนะครับภายในสามเดือนนับตั้งแต่รู้เรื่อง แล้วก็รู้ตัวของเขานะครับที่กระทำความผิด แต่ทั้งนี้นะครับการที่จะลงโทษ ให้เขาติดคุกได้เนี่ยนะครับ ก็ ต้องมีการพิพากษาจากศาลนะครับให้ลงโทษ จำเลยว่าทำผิดเนี่ยภายในสิบปีนับตั้งแต่วันที่เขาทำผิดนะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ